Yo what's up วันนี้จะเล่น Graves นะครับ Graves skin ใหม่ rune ก็ใช้ rune Sorcery นะครับคิตโนเป็น Phase Rush ส่วนสารเป็นสาย Precision นะครับ ไปลุย เฮ้ยแอนิเมชันใหม่โคตรเท่เลย อะไรวะเนี่ย เอฟเฟกต์การโจมตีและ skill ของ Graves กลายเป็นบริสุทธิ์ที่เลเวล11 เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์เล็กน้อยเลเวล11 มันจะเปลี่ยนร่างนิดนึงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ผมชอบแอนิเมชันใหม่มันวะเท่ดิ ดูท่าวะ นี่ ยิงรูปปั้นของเวโก้ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย เฮ้ยโคตรเท่ โอ้โห เฮ้ยทีมมันแย่งป่ากันวะ <laughs> What the fuck จุง จุงโอ้โหเอฟเฟกต์แม่งเท่เดี๋ยววะ ไอ้ skill หนึ่งโคตรเท่ มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยนี่หว่า skin Legend อ้าว แน่มีการจะ smite โอเคยีแฟตเฮ้ย มาหน่อยดิ What ช่วยหน่อย สวย เอายี่เอายี่ ใครก็ได้ ไม่ได้ละ เข้าดิ เฮ้ย มันเดินมาก่อนเลยวะ เดี๋ยวมันก็กลับมา เฮ้ย ตีไม่โดนได้ไงวะ กำลังไปล่าง เฮ้ย มันบวกแล้ว โอ้ย มาตายีข้างหลัง อันติ do something เอาวะ เซต2ตัวนี้ เอาวะ What the มันเอาลิฟต์ไปแล้วก็เอามังกรคืน เฮ้ย มันปล่อยลิฟต์กลางกำลังไป เอาได้นะ หือ โอ้ย 700 โอ้ยมันจะเกิดทุกเลนไม่ได้นะเว้ย เซตหายน่าจะลงล่างแล้วมั้ง บอกแล้วว่าระวังเซต <laughs> ไปบนดีกว่าเฮ้ยนาซัตเอาคาป้อมเลยวะสวย เดี๋ยวต้องไปซ้อนละเซตน่าจะขึ้นบนอ่ะ เฮ้ยไม่มีใครมายี่วะ มาดี เฮ้ยเกียวฟอสโดนเซตแน่เลย <laughs> นาซัตบอสน่าจะไหวเหรอ ถอยระวัง ทุบมันทุบมัน อย่างนั้นแหละ เอ้ยอันติอัดแม่ง สวย เฮ้ยเฮ้ยมันเข้า เอาแล้วลูเชียนลูเชียนแฟด เลียวน่า เอาลูเชียนลูเชียน เฮ้ยเลียวน่ามันขึ้นมาวะ สวย ไม่นะเซตเข้าไปทำอะไรตรงนั้น เฮ้ยลูเชียนเกิด โอ้โหตัวแตก ฮัตตูม เฮ้ยเซตเซตเซตข้างหลัง ต้องรีบไปช่วยล่างละ เอาเราเลนกลาง What มันตายง่ายจังวะ ล่างก็ต้องไปช่วยกลางก็ต้องไปช่วย เอาไงดีครับเกมนี้ ไม่มีวอร์ด สวัสดีเซต จิ้ว ตุ่ม โอ้โห คอลเลกเตอร์ มันออกกลางแล้ววะ กำลังไปกำลังไป อุ้ยทุบมันสวย ไหวอยู่มั้ง late game เรามีนาซัตอะเวล13แล้ว เฮ้ยเอาได้เอาได้เอาได้มา โอเคแถวนี้ไม่มีวอร์ดเฮ้ยนี่เซตมันจะเข้าหลัง โอ้ยโอ้โหอีเวลินมาไงวะจบละ เรียบร้อย อุ้ยข้างหลัง ได้ปะวะ ปวดนักเหรอเรียวน่านี่ ตัวแตกเฮ้ยกันกลางกันกลาง <coughs> มา Baron มันกลับบ้าน ฟรี Baron แล้วล่ะยีตายไม่มีวอร์ดด้วย เดินตามนาซัตดีกว่า โอ้โหหาย เดี๋ยวหน้าแม่งใส่ทุกอย่างแล้ว สวยมังกรตัวที่4ออกกลาง ตัวแตกไปเด้ แล้วใครสาตายได้ไงวะโดนนิบรินล้วงอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ มาติไปยัง โอ้โหชาดาวกันรัวๆไปกลับ อุ้ย คี100%ว่ะ <laughs> ออล่างออล่างเฮ้ยระวังเซต what ไม่กด R วะ นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ ไปเดินกับนาซัส2คนก็ชนะแล้วเกมนี้ ออบนที่เหลือ ดันเพลินเลยใครมัน teleport มาวะ ไม่ต้อง tele ก็ได้มั้ง ตึง <laughs> นัดเดียว <laughs> เฮ้ยมันออกลางสวนวะ แล้วเพื่อนเราก็ไปให้มันฆ่า กลับกลับกลับ มาช่วยแล้ว อย่าให้มันตี2นัดพอ double kill อุ้ย triple นึกว่าไม่ตายแล้วนะ ไม่ต้องเอาละบอลลอนเอากลางเลยจบ อุ้ย สวย double kill ไหม double kill ไหมแฟตทุบสวยงามเอาเรื่องวะ นะซัด main ยังไม่ได้ใช้แฟตเลยอะ จีจี อีกในพร้อม
You've been to prison.
ยังไม่ได้แฟตอีกหรอวะ <laughs> มีการ BM ด้วย
Return to your master, like the lapdog you are.
เดี๋ยวก็ปฏิเกไปทำไม เอ้า แฟตคู่ เอ้ย สวยเดี <laughs> บนยังไงครับ สู้เขา Justice กำลังไปกำลังไป เฮ้ย โอ้ย วิ่งมาอย่างนี้ ตุ่ม <laughs> พร้อมพร้อมพร้อมล่อมันดิ ล่อมาเลยเนี่ย เออ ไพ่ทอง ไพ่ทอง ต้องอันติไหมเนี่ย เฮ้ย มันโดดเข้าไปแล้ว โอ้อีแฟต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 สวย เยี่ยม เฮ้ย ใคร teleport วะ ใคร teleport แถวนี้ อ๋อยิงไม่โดน sorry แฟต <laughs> nice TP ได้บนดีกว่า มี ulti นี่ ปล่อยลิฟต์แป๊บ เฮ้ยไซรัสมาเหรอ ไม่มานี่ เออ อย่างนั้นแหละ สวย รู้งาน เอารถไปคันเนี้ย ยังไง เลนกลาง เฮ้ย จุกจุกเฟเกอร์ what was that มังกรเกิด ได้นะเนี่ยเลนกลางอ่ะ มีเกลฟอร์ส <laughs> ไซรัสแม่ง BM อ่ะดู สไลด์เกลฟอร์ส <laughs> เฮ้ย โอ้โห ฮิวไม่ขึ้น ดักกาเลน นี่มันฟาร์มอยู่ สไลด์ไป กลับมานี่ ผม เฮ้ย เอาเอเดียวได้นะ ผมมีแฟต มันจะวาร์ปตรงไหนประเด็น ตรงนี้ไม่มีวอร์ด ตรงนี้ก็ไม่มีวอร์ด เอ้า แฟตซัดด้วย watch out watch out watch out เติร์ดเติร์ดเติร์ดเอา ไปแล้วเฮ้ยได้คิวด้วยวะ เตอเตอเตอแถวนี้ไม่มีวอร์ด ดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเดินมาพุ่มนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่ไหว เฮ้ยแต่ผมอาจจะเก็บได้ การเดินมันจะแฟดใส่กูปะวะ ใครให้ถึงที่สุดเออ มาเด เข้าไป โอเค อุ้ยไพ่มา โอ้ยโดน โอ้ ระวังนะ โหการเรียนแม่งโคตรแรงเลย ตาย นะซัดทุบดิ ทุบดิ เออเอาสแต็ก มันมาแล้ว สองนัดก็พอ สวย Triple Kill ไปเลยพอได้เปล่า ไปเลยละคานยกมัน ตูม โคตรแรง เอานี่ต่อได้ FBI ได้ลองไปหมดแล้วคล้ายๆหน่วยรบพิเศษอะ ตัวบางๆมันไปไหนหมดวะเฮ้ยนี่ไงไซรัสไซรัส ไซรัสหิวคีป Come on เอาไพ่ดิ เอา ไพ่แม่ง 1v4 แต่ถ้ามันได้สับก็ตายแล้วนะ เอ้ยมันจะเปิดหรือเปล่า ไม่ไหว อุ้ยเอเรียวเริ่มแรงแล้ว สับแฟดสับเฉย แล้วเทียบอันติลงไหนวะเนี่ย เอเรียวมันแรงนะไหมทำเป็นเล่น เฮ้ยมันจะสับแล้ว โอ้โห นัดสี่ใช่ไหมเมื่อกี้นัดเดียวหายเลยวะ เอ็นเหอะ เฮ้ยมันโดนตาแล้วมันโดนตาแล้ว จีจี